อุ๊ย <laughs> ฮัลโหลค่ะที่รัก
ที่รักวันนี้เลิกงานให้เร็วหน่อยนะ
วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษ ผมเตรียมทำต้มยำที่คุณชอบกินให้คุณด้วยนะ
ขอแซ่บๆเลยนะคะที่รัก ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
แหมเจ๊ เห็นผัวเจ๊จะจัดอะไรแซ่บๆนะ กินเผื่อหนูด้วยล่ะ
ผัวใครผัวมัน กินเผื่อไม่ได้หรอกนะจ๊ะ หาเองสิผัวน่ะ เดี๋ยวเนี้ยเจ๊จะกลับเร็วนะ
จ้า
ผัวรออยู่นะ ทุกคน เดี๋ยวเจ๊ฝากงานด้วยนะจ๊ะ
จ้าเจ๊
เจ๊ ใครโทรมาเนี่ย อ่ะอย่าจีน่า ฮัลโหลว่าไงจ๊ะจีน่าเพื่อน love
แก แกกับพี่เคนน่ะยังคบกันดีอยู่ไหมเนี่ย
หืม ก็ดีอะสิแก happy จะตายอะแกมีอะไรหรอ
อืม ฉันไม่รู้จะพูดดีไหมอ่ะ
แหมแกโทรมาขนาดนี้แล้วอะมีอะไรอะก็พูดมาเลย
อืม ก็วันก่อนน่ะสิ ฉันเห็นพี่เคนแฟนแกอะมาไดกอล์ฟแต่ไม่ได้มาคนเดียวนะ มีผู้หญิงมาด้วย
อ๋อคุณฝนลูกค้าพี่เคนเขาน่ะ พี่เคนน่ะนะเขาไม่กล้านอกลู่นอกทางกับฉันหรอกนะ เนี่ยเย็นเนี้ยเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้ฉัน แกเนี่ยฉันก็ต้องรีบกลับแล้วแหละแค่นี้ก่อนนะแก ที่รักกลับมาแล้วค่ะ แกทำอะไรกันเนี่ย นี่มันห้องนอนฉันนะแล้วกลางวันแสกๆทำไมถึงกล้าทำอย่างนี้ แล้วที่สุดเลยแล้วทั้งคู่เลย พวกแกต้องเจออย่างนี้นี่พวกนรกส่งมาเกิดพ่อแม่แกสอนให้ทำอย่างนี้เหรอฮะทำสกปรกเฮ้ยอยากมาจากไหนเนี่ย เนี่ยเหรอ ต้มยำแซ่บๆที่จะทำให้กินอ่ะที่แท้ก็มายำตรงนี้ แซ่บไหม แซ่บไหมฮะยังไม่พอแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บ โชคดีนะแบตหมดรอตรงนี้นะเดี๋ยวเจอไม้กอล์ฟแน่ บอกแล้วทั้งคู่อะ เจอละ โฉดชายชั่ว ไปออกกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหม รอบเนี้ยแกต้องเจอฉัน
ที่รัก
ใครอยู่บนห้องคะ
พ่อแม่ผมมาไงวันพิเศษ คุณเอาไม้กอล์ฟผมไปทำอะไรเนี่ย
อ๋อฉันอยากออกกำลังกายค่ะ ฉันจะไปตีกอล์ฟค่ะ ฉันจะไปตีกอล์ฟแล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่กินต้มยำแล้วเหรอ คุณไปนานไหมอะ
สามวันค่ะ
เมียผมเป็นอะไรไปเนี่ยพ่อครับแม่ครับกินข้าวครับ ไม่กิน อะไรเนี่ยวันนี้บ้านเราเป็นอะไรอ่ะ แล้วใครจะกินต้มยำอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อแม่ฝรั่งค่ะ
เคนครับ
แอปเปิลค่ะ
ลิ้นจี่ค่ะ
พี่เจครับอาซี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราก้าวไปด้วยกันนะคะ พวกเรา
คู่รักห้าจี
คู่รักห้า